พ่อใหญ่อ้วน
อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดอีหยังมุมมับมุมมับ
แกะชิ้นส้ม
โอ้
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมมาตำบ่าต้อง
ตำบ่าต้อง
เดี๋ยวผมจะปอกบ่าต้องนะครับเนาะ ตำสักหน่วยหนึ่งพอละแค่ฮะ ง่ายหน่อยนะ มา
สับเบิ่งก่อนมันได้หลายหรือมันได้น้อย
เอ้ย ปอกกัน เอาน้อยๆ กันหมดเนาะ
มันเน่าตัวนั้น
มันเน่าเนาะ
บ่ มันอันนี้แต่เปลือกบ่ บ่ทุบก่อนบ่
ทุบมันอย่างไรว่าไปเลย
เอ้า เขาว่ากระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน
ทุบนี่มันกินบ่ได้ นึ่งตำมันต้องทุบอะ
เอาวางนั่น สับใส่นี่ เออ สับใส่ครกก็ได้ อยากกินส้มแต่มื้อนี้ อยากกินส้มบักกระท้อน บ้านอ้ายเอิ้นหยัง
บ่าต้อง
บ่าต้อง
ถ้าภาษาไทยก็ไม่ต้องเนี่ย
อะหยัง เว้าดีๆ บักต้อง
ภาษาเหนือฮ้องว่าบ่าต้อง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ไม่ต้อง
เออ บ้านข้อยบักกระท้อน เบิ่งอีปูดองมันจะแซ่บแท้อ้าย
ใส่ปูดองอย่างเหมาะนะ ตำไม่ต้อง ตำกระท้อน ตำบ่าต้อง บ่าต้องส้มอะ มันจะบ่าต้องหวานอะนะ
ต้องส้ม บักกระท้อนส้มมันแซ่บอ้าย บ่ต้องหวานมันตำบ่แซ่บ
โอ้ หน่วยใหญ่เนาะ เนื้อมันนักเลยว่ะ
เนื้อหลายบ่
โอ้ เม็ดในกินตัวบ่เปล่าเนี่ยวะ
<laughs> เวอร์เวอร์ นี่อ้วนเอาอีกหน่วยหนึ่ง ย่านบ่อิ่ม โอ้โห ฝีมือใช่ปะ ปอกบักกระท้อน
ผู้ช่วยกุ๊กเก่านะเนี่ย อันเนี้ย
เดี๋ยว
ตำบ่าต้องเนี่ย อยู่กลางต้งเนี่ย มีเหล้ากินเนี่ย โอ้โห
โอ้ เสียงรถไหม เป็นหยังตำอยู่ทุ่งมันบรรยากาศบ่อ้ายบ่
โอ้โห ฝนก็ตกซี่ๆ ใหญ่น่ะ
ตำส้มบักกระท้อนนะ
โอ้ ยอดเลย
แล่นเข้าป่า กินแล้วแล่นเข้าป่า โอ้ย น้ำลายไหล บ่ทันได้กิน บ่ทันได้ตำซ้ำ น้ำลายแตกละ ป๊าด สองหน่วยได้บักหลายเนาะอ้าย อ่ะ เริ่มบรรเลง อ้ายใส่กระเทียมเป็นหยัง ใส่ขิงบ่แม่นติ
ใส่หน่อยหนึ่ง ใส่ขิงหน่อยหนึ่ง
คือตำบักหุ่งแท้
อันเดียวกันว่ากะ
ใส่พริก ใส่พริกอันนี้บ่อ้ายบ่ พริกแห้งได้บ่
ได้ พริกแห้งนะ แต่พริกนี่เด็ดกว่า เอาแบบไหน เอาอ้าปากกิโลเลยบ่
ใส่ขิงแล้วบ่ต้องใส่พริกหลายดอกมั้ง
โอเค มา เข้าสู่พิธีแล้วนะ
หมอนฮองครกเพิ่น
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ บ่นิดหน่อยดอก บักหลาย มันส้มเนาะ ตัดส้มเนาะ
แล้วก็เอาน้ำตาลใหม่ก่อน
เครื่องปรุงให้
ตามด้วย
ผงพิเศษ พอ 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 ใส่หลายมันสิแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย
เขย่านะ
ปูนา
นี่กะปูดองนะพี่น้อง
นี่ปูนาดองนี่มันหอมอยู่นะ มันหอม มันบ่เหมือนปูสะแหมนะ
ฝนตกใหม่เขาไปหาเก็บมาดองเนาะ
นั่นน่ะ นึกว่าเทก่อนแล้วเขย่าไปเลยอะ
อ๋อ มันก็เหี่ยตั๊วเนาะ
3 ช้อนเนาะ
แล้วแต่
ดูจากปริมาณอันนั้นละ น่าจะ 3 ช้อนน่าจะพอ เอาละ
เดี๋ยวน้ำตาลเก็บก่อน ใส่ไปโคเลเลย ใส่ทั้งเม็ดแล้วบ่อ้าย
ใส่ทั้งเม็ดเลยกะ มันเหมือนบ่าต้องก๋ายพันธุ์อะ แบบบ่าต้องหวานแล้วมันก๋ายพันธุ์แบบบ่าต้องส้มอะ
ปลูกอยู่ในไฮ่ในนาเนาะ
นั่นน่ะ
ปลูกในฮั้วในสวน เอายั่วบัดเนี่ย โอ้ย น้ำลายแตก หอมอีกกะปู ซิมนะ ให้ซิมนะ ใส่มือเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา คนกำลังสิซิม
น้ำตาลใส่น้อยหนึ่งก่อน
อ๋อ โอ้ย น้ำลายไหล ใส่มือเลยเด้อ ใส่มือโลด ตอนบักงา
ขัดปลาหน่อย
ปาด สวงบะ หอมขิงเนาะอ้ายเนาะ หอมขิง หอมกะปู
พริกก็เหมาะ พริกมันหอม ไม่ได้ขี้หนูอะ
ว่ะ
มันบ่เหม็นเขียวเลย
ตำบักต้อง ตำบักกะท้อนพี่น้อง มากินนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนอยากส่วง นอนตื่นขึ้นใหม่ อยากกินส้ม มา แม่ มามาดไหนบ่นี่ โอ๊ย วันนี้อยากกินแนวส้มเพิ่นว่า พ่อใหญ่อ้วน เอาใส่จานเก่าเลยอ้าย
เอามา เอามา เอาลูกมาก็บ่ต้องนะ
บ่ต้อง ไอ้น้องดาอยู่สุรินทร์ส่งมาให้ ส่งมาฝากมาให้กิน ฝากมาในอัน
เห็นมดเนี่ยแล้วกับ มันจะเอากุญแจแต๊บห้องน้ำไว้เนี่ย
หาเรื่องว่ะ ฮะ
เอาลูกกุญแจขว้างแต๊บกุญแจห้องน้ำไว้
หาเรื่องข่อยบ่ กินแล้วสิล็อกห้องน้ำไว้ว่าซั่น ลักซิมก่อนนะ มันได้แหละ
เป็นไง
ครับ บางคนเพิ่นก็ใส่น้ำปูเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ อร่อยมาก
อร่อยอะ หอมอีกกะปู
รสชาติมากเลย
หอมอีกกะปูพี่น้อง
อร่อย ไม่ได้กินเมินนะเนี่ย แต่หมู่บ้านอ้ายนี่มาเนี่ยบ่เลิกว่าเตอ
บักกะท้อนนะ
ยะจะ
แม่นอยู่ในสวนเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่กินเนาะ
ยะบนดอยกิ้งเต็มหนทางหมดอะ
เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่
มาเด้อ ไผอยู่ใกล้ๆ อยากกินตำบ่าต้อง
ส่วงเลยบ่พ่อใหญ่อ้วน
เน็บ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 
เพิ่นหาแนวส่วง
ยอด เอ้า ก็เจ็บ
บักฮุ่งพุ่นนะ เว้าผิด บักกะท้อนสองหน่วยเต็มจาน กินสองคน น้ำลายไหล โอ้ย สะมือสั่น สำหรับคลิปนี้ก็มากินตำส้มบักกะท้อนนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ
มาเด้อครับผม ไผใครอยากก็มาเด้อ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวช่วยก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ